สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับวันนี้ ก็ สวนมะนาวออมจ๋าก็ จะ นำเสนอ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ ที่ผมคิดว่าจำเป็นนะครับ ที่ ชาวสวนมือใหม่ต้องทราบนะครับ โดยเฉพาะการดูแลมะนาวในช่วงปีแรกนะครับ นะครับ ก็ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการ พยุงต้นนะครับ การค้ำต้นนะครับ อันนี้มันเป็นเทคนิคการ ประหยัดนะครับ ประหยัด ไม้ไผ่ที่จะมาค้ำกิ่งนะครับ เพราะหากเรา ลงทุนค้ำกิ่งไม้ไผ่ด้วยไม้ไผ่ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นปลูกช่วงแรกเลยนี้นะครับ หนึ่งก็คือว่าค่าใช้จ่ายมันสูง สองก็คือว่าไม้ไผ่ที่เราค้ำน่ะอายุงานมันก็จะสั้นลงนะครับ เพราะไม้ไผ่มันผุง่ายนะครับ เพราะนั้นก็คือช่วงแรกที่ยังไม่ได้ติดผลออกลูกอะไรก็ ไม่ต้องรีบค้ำก็ได้ครับ แต่ เรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ นะครับ ก็คือใช้ไม้ไผ่สั้นๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ สั้นๆแบบนี้ตอกลงไปนะครับ ตอกลงไปแล้วก็ใช้เนี่ยครับสายพวก ท่อมินิสปริงเกอร์พวกไมโครพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยครับ ช่วยรั้งไว้นะครับ ก็ง่ายๆ ก็ง่ายๆคือก็ให้ลองโยกต้นดูนะครับ เขามีการเคลื่อนไหวเนี่ยครับ ถ้ามีการโยกต้นได้อย่างเงี้ยครับ ต้องระวังนะครับ เพราะลมมาเนี่ย ทำให้เอ่อ เอ่อระบบรากนะครับ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าโยกต้นโยกไปมานะครับ ง่ายๆคือให้สังเกตใบด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใบ ใบที่โคนต้นเขาเริ่มเหลืองเนี่ย แสดงว่าระบบรากระบบโคนต้นมันมีปัญหานะครับ เพราะนั้นก็สิ่งที่ต้องทำก็คือต้อง ค้ำนะครับ พยุงให้ต้นของเรามีความมั่นคงนะครับ นิ่งๆอย่างเงี้ยครับ ไม่โยกไปตามกระแสลมมากมายนะครับ เพื่อให้ระบบรากเขาของเขา เอ่อ ยึดอยู่กับดินได้ ได้ดีนะครับนะครับ ก็ง่ายๆอย่างเงี้ยครับ เทคนิคก็คือไม้ไผ่ราคาไม่แพงหรอกครับ หาเอาก็ได้ครับ ตัดเอามาตีๆอย่างเงี้ยครับ ตอก แล้วก็โยกดูว่าเขา เขา เขาโยกไปด้านไหนนะครับ แล้วก็พยุงด้านตรงข้ามนะครับ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆนะครับ สำหรับ ช่วงปีแรกนะครับ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดต้นทุนไม้ค้ำได้นะครับ เนี่ยครับ ปีแรกเราก็ยังไม่มีความจำเป็นต้องลงทุนไม้ค้ำเราก็ไม่ต้องลงทุนนะครับ เนี่ยครับ ก็ไม้ไผ่ตอกลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ตอกลงไปก็ใช้ยางเชือกก็ได้ครับ แต่เชือกนี่ก็คือข้อเสียคือเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็จะเริ่มเห็นไหมครับ เริ่ม ผุก่อนไปตามโดนแดดก็แป๊บเดียวก็ไปแล้วครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้เป็น พี อี มันจะทนนิดนึงนะครับ พี อี ใช้ใช้ได้นานนะครับ ครับ โอเค ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับการ การดูแลต้นมะนาวนะครับนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ทำให้ประหยัดตังค์นะครับแล้วก็ได้ผลประสิทธิภาพ ทำให้ต้นมะนาวของเราสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวนมะนาวออมจ๋าก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็มีปัญหาแล้วโทรมาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ หก นะครับสวนมะนาวออมจ๋าก็ ขอให้ทุกคนโชคดีในการปลูกมะนาวครับสวัสดีครับ